วันนี้เขาก็จะไม่ได้ตึงสลิงดูเพราะว่าแรงแรงคอยแรงน้ำหนักมันก็สิมันสิซอยกันด้วยใช่ป่ะ
อันนี้ที่เท่าไหร่เสา เสาต่อตัวสองเมตรเลยธรรมดาเอาหกเมตรนี่ แต่น้องเสามาไว้นี่พอดี
สายสีแดงรัดตู้ลำโพงบ่ แดงน่าบ่ผู้นำ เอาสายรัดตู้ สายตู้รัดตู้ นะครับมือนะครับ
ได้ลงได้ลงได้
ว่าเสียว
เสียวจี
ว่าเสียวว่าเสียวสบาย